ว่าเท่าที่ดูเนื้อเพลงของวงผู้พี่เนี่ยนะคะ มันจะมีอะไรมากกว่าเท่าที่เราได้ยิน คือเหมือนกับว่า
ครับ
จะเหมือนมีเรื่องราวจะเหมือนเป็นนิยายนิดนึงเลยด้วยซ้ำแบบคือที่มามันจะเยอะอะไรเงี้ยพี่หมอเวลาแต่งเพลงนี่แบบคิดอะไรเยอะแค่ไหนคะ
ครับ ครับ ก็จะมี checklist ของแต่ละเพลง
ค่ะ
ว่าเราอยากจะแต่งเพลงนี้ออกมาเป็นให้ได้ checklist ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ครับอย่างแรกคือต้องเป็นภาษาของตัวเรา
ค่ะ
ยังไม่มีใครเคยแต่งแนวนี้มาก่อน
อืม
เป็น concept ที่ให้อะไรกับคน ฟัง
ค่ะ
ให้อะไรใหม่ๆกับคนฟัง
อืม
ครับ
ก็เลยออกมา
ครับ
เป็นเพลงที่เราได้ยินกันนะคะ มีเพลงไหนที่ประทับใจมากที่สุดหรือว่าแต่งนานที่สุดไหม
ครับ แต่งนานที่สุด นักประดาน้ำนะครับ
อืมเพราะว่า
ปกติเพลงจะแต่ง วันละเพลงวันละเพลงก็เสร็จอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอแต่งเร็วมาก
แต่ปกติ นักประดาน้ำนี่แต่งหลายอาทิตย์มากเลยครับแต่ง ทำงานนึกขึ้นได้ก็จดนิดนึงแล้วก็ไปวิ่งจดขึ้นได้อีกนิดนึง
ต้องดำน้ำแต่ง
แล้วกระดาษแล้วจะมีกระดาษเล็กๆมารวมกันหลายๆใบ
ค่ะ
เอามาเขียนรวมกัน
กว่าจะได้ออกมาโหยนานเลยแต่พี่แต่งเพลงเร็วมากเลยอะปกติมันหรือว่าปกตินักแต่งเพลงเขาจะเร็วขนาดนั้น
ใช่ ขึ้นอยู่ ก็ไม่นะครับอย่างที่เคยคุยกับพี่โจโจอี้บอยเขาแต่งทีเดียวเสร็จแต่งทีเดียวเสร็จเขาบอกเขาไม่ชอบแต่งหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม อยู่ที่อารมณ์ของเราในตอนนั้นด้วยแล้วเพลงของวงเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากประสบการณ์ของคนในวงหรือเปล่าคะนอกจากเพลงนั้น
ใช่ครับ
อืม
เหตุผลที่คนหมั่นไส้ของพี่คนนั้นเขาแล้วเนี่ย
ใช่ครับก็เป็นประสบการณ์
ความรักของคนในวง
ก็คือสิ่งที่เราเขียนก็คือสิ่งที่เรารู้สึกถูกไหมครับ
นี่พี่เคยพาไปดำน้ำมาแล้วดิใช่ไหม
อืม
ไม่เคยดำน้ำไปดู
<laughs> เล่นกันเองเดี๋ยวเขาก็เล่นกลับบ้างหรอก
คลิปใน YouTube เอา
อ๋อใครเขาจะเชื่อนะคะอ่ะแล้วตอนนี้หลังจากปล่อยออกมาถึง 3-4 ซิงเกิลกันแล้วนะคะกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างได้มีการไปเล่นสดที่ไหนยังไงบ้างไหมคะ
ดีมากครับก็มีแบบแฟนคลับตามในเฟซบุ๊กนะครับผมก็เข้ามา
อืม
ดูบ้างอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่เขาจะชอบเพลงแรกเนาะเหมือนกับว่ากระแสที่ใช่ใช่ไหมคะ40
40 ครับผม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงพูดถึงความพิเศษของเพลงนี้หน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ฟังกันด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้ทำไมถึงคิดคอนเซปต์ว่าคนสองคนจะต้องไปด้วยกันด้วยความเร็วเท่านี้อะไรเงี้ยชื่อเพลงก็แปลกด้วย
ครับ ครับก็คือ เราเปรียบความรักเนี่ยเป็น เสมือนกับการเดินทาง
ค่ะ
นะครับก็เมื่อคนสองคนมาพบกันเนี่ย แล้วเกิดความรักขึ้นด้วยกันเนี่ย คำถามก็คือว่า เมื่อคนสองคนจะไปด้วยกันตลอดรอดฝั่งจนถึงวันสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเดินทางด้วยความเร็วที่เท่าไหร่
อืม
นะครับ
อันนี้
คราวนี้ก็ เราก็อยากจะบอกว่าความเร็วที่ เราควรจะเดินทางไปคือความเร็วที่พอดี
อืม
ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับอย่าง40กิโลเมตรเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าช้านะบอกแต่ถ้าขับในหมู่บ้านไม่ช้านะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในหมู่บ้านนี่ชนเด็กก็คือว่าตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
ถือว่าตาย พี่ไม่ต้องเล่ายกตัวอย่างนี้ได้ไหมคือพี่พูดมาอย่างดีมากเลยแบบว่าดูหวานซึ้งโรแมนติกมากเลยนะคะแล้วก็มาปิดท้ายว่า40เนี่ยชนเด็กก็ตายเหมือนกันเออพี่ขอบคุณมากจริงมันหักอารมณ์หนูมากเลยนะ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นบนทางด่วนอาจจะช้าไป
ช้าใช่ไหมคะก็ใช้ชีวิตในหมู่บ้านสมกรของเราไป
นะครับ
ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแล้วถามถึงการทำงานอย่างที่บอกว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมกันหมดเป็นศิลปินอิสระไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีสังกัดพี่มองว่ามันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกับการทำงานค่ายอย่างเราเนี่ยอาจจะเคยอยู่กับการคอคลับมาก่อนถูกไหมคะก็อาจจะได้เห็นบรรยากาศของการทำงานในค่ายใหญ่แต่ตอนนี้เรามาทำกันเองมันมีข้อดีข้อเสียยังไงต่างกันยังไงบ้าง
ครับ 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 ก็จริงๆแล้วในการทำเพลงก็คือ ในส่วนตัวเองคิดว่าทุกอย่างอยู่ที่เพลง
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะค่ายหรือไม่อยู่ค่ายหรือว่าจะมีใครมาช่วยดูแลหรืออะไรเราหรือเปล่า ไม่เกี่ยว
ค่ะ
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำเพลงให้ออกมาดีแล้วทุกอย่างมันก็คนฟังเป็นคนจะเป็นคนที่ตัดสินคือคนฟัง
อืม ค่ะ
ว่าเราจะไปได้ถึงแค่ไหน
แล้วตอนนี้มันก็ต้องมีแบบส่วนใหญ่การประชาสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่สำคัญการโปรโมทถูกไหมคะกว่าศิลปินคนหนึ่งจะมีชื่อเสียงเนี่ยสำหรับพวกเรานี่ไม่รู้สึกว่าเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียเปรียบกับคนที่เขามีค่ายใหญ่ๆคอยดันหรือเปล่าหรือว่าเรา
นะครับ ครับ ครับ
happy กับการที่โอเคปากต่อปากแชร์กันผ่าน Facebook ใน YouTube คุยกันว่าวงนี้วงนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับเป็น
พูดถึงก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครับที่เราไม่มีค่ายคอย
ที่เรามีแฟนคลับ2คนไม่ใช่
ยังไม่จบเดี๋ยวเพิ่มเป็น3ซะเลยนี่
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครับเพราะว่าเราไม่มีคนคอยเปิด MV เราอัดใส่คนฟัง
อืม
ทุกคืนใช่ไหมครับเราก็ ใช้กระแสอินเทอร์เน็ตบ้างปากต่อปากบ้างคือก็อย่างที่หมอบอกไว้ครับว่า
ค่ะ
ถ้าของดีจริงคนฟังได้เป็นคนตัดสินครับว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของวงเราด้วยที่แบบว่าทำออกไปแล้วก็ ทุกคลื่นก็เปิด
ค่ะ
เอาขึ้นชาร์ตแล้วก็ส่ง MV ไปก็เปิดทุกคลื่นคนฟังก็ให้การตอบรับ
ค่ะก็คือตอนนี้มันเริ่มกว้างขึ้นแล้วก็มีอิสระในการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะก็คือเดี๋ยวนี้คลื่นวิทยุเขาก็ไม่ติดกับค่ายมากเท่าสมัยก่อนแล้วก็คือถือว่าเป็นโชคดีของคนทำงานเพลงด้วย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะให้พี่ๆฝากช่องทางการติดต่อหน่อยดีกว่าว่าแฟนๆที่อยากจะไม่ว่าจะเป็นการดูตารางว่าเอ้ยอยากไปดูพี่ๆเล่นสดนะบอกว่าวงนี้แบบเน้นเรื่องการเล่นสดด้วยนะคะอยากจะไปชิลกับ Terracotta เนี่ยต้องติดต่อกันยังไงบ้างพูดคุยกันได้ทางไหนบ้างเชิญค่ะ
ครับ
ครับผมจะติดต่อพวกเราก็หลักๆเลยคงเป็น Facebook น่าจะสะดวกที่สุดนะครับผม search คำว่า Terracotta ครับผมแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่าวงเป็นภาษาไทยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ รายละเอียดการ เดินสายต่างๆของพวกเราไม่ว่าจะเป็นตารางการเล่นหรือว่า โปรแกรมหรือร่วมกิจกรรมอะไรก็จะถูกลงไว้ในนี้หมดทุกอย่างครับผมสามารถเข้ามาเช็คได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพลงของเราก็ยังสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับ
ค่ะมีช่องทางการดาวน์โหลดยังไงไหมคะ
ครับก็ถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดแบบดิจิตอลนะครับก็จะเป็นกดดอกจัน4946กดโทรออกแล้วก็ตามด้วย79นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถใช้ได้ทุกระบบเลยครับ
ค่ะพี่มุกไม่ค่อยได้พูดเลยนะคะก็ให้พี่มุกฝากการ์ตูนก่อนฝากการ์ตูนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเพลงประกอบของเราฝากการ์ตูนก่อนเดี๋ยวให้พี่พินฝากอัลบั้มเตรียมตัวนะคะไอ้ฝากผลงาน
ครับ นะครับก็ฝาก ครับผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
Sammy Adventure นะครับผม
ค่ะ
มันเหมาะกับคนทุกวัยมากนะครับผมไม่ใช่ว่าวัยเด็กอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ได้ทั้ง น้องๆพาคุณพ่อคุณแม่มาได้ครับผม
ให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆไปดีกว่า น้องๆจะต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปกันเลยทีเดียวนะคะเอาแซวเล่นเดี๋ยวเขาไม่กล้าพูดนะคะก็อย่าลืมติดตามเข้าฉายเมื่อไหร่ยังไง
ครับผมใช่ครับ วันที่4ครับ
4 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะก็ติดตาม
ใช่ครับผม
ทำบุญ
ชมกันได้
ครับผมแล้วก็
พี่หมอจะพูดอะไรคะ
บอกเขาบอกเรื่องทำบุญ
อ๋อทำบุญด้วยค่ะ
ครับผมหนังที่ฉายวันแรกครับเป็นการทำบุญนะครับช่วยเหลือ น้ำท่วมนะครับผู้ประสบภัย
อืม
ช่วยเหลือน้ำท่วม
ค่ะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำ
ครับผม
ครับ
ท่วม
ครับ
นี่คืออย่าเบรกเขาสิแม่อ่ะพี่คะฝากซิงเกิลหน่อยค่ะรวมถึงฝากวงด้วยกับแฟนๆ Mango Cafe ค่ะ
ครับก็วันนี้เราก็เป็นตัวแทนจากวง Terracotta แล้วก็ตัวแทนของค่ายสหมงคลฟิล์มนะครับก็คือได้ทำบุญแล้วเราก็จะขอฝากอัลบั้มของเราไว้ด้วยนะครับก็คือเพลงทุกอย่างที่ทำออกมานะครับพวกเราตั้งใจทำมากที่สุดและอยากให้ทุกคนที่ฟัง
ค่ะ
เข้ามาฟังกันเยอะๆครับ
อืม
พวกเราจะผลิตผลงานที่ดีๆออกต่อๆไปนะครับ
ค่ะนี่พูดน้อยต่อยหนักกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทั้ง4คนมากพี่พินนะคะพี่บิ๊กดรวาเลนไทน์นะคะแล้วก็พี่มุกด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราพร้อมแบบฝากบุญด้วยนะคะรอบแรกใช่ไหมคะวันแรกของ
ขอบคุณครับ
ครับ
แซมมี่ก็คือทำบุญนะคะยังไงก็ติดตามกันแต่ว่าวันนี้มาทั้งทีอย่างที่บอกนะคะเขาจะจากเราไปเฉยๆไม่ได้ต้องปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันกับซิงเกิลที่เรียกว่าเป็นการเปิดตัวแล้วก็เป็นการแจ้งเกิดนะคะพวกเขาด้วยกับเพลง40
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ Terracotta ค่ะเชิญค่ะ
เส้นผมมันผิวสวยเปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้มแอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร แต่จะชวนเธอไปที่ที่ซึ่งขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงรำไร และจะเกินไปไหม เราจะกุมมือเธอไว้แนบกาย ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ และแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน กลิ่นกายจะมีความหมาย บอกเล่าเรื่องราวมากมายจะได้เป็นคนสุดท้ายฝันจะกลายเป็นจริง กระซิบบอกเธอว่ารักสัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้เป็นผู้หญิง ของฉันแค่คนเดียวมาเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจรู้นับใจกัน หากไม่เร็วไปนะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ และแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน No, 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 no. เมื่อเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเรานับใจกัน ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลม ให้ใจจะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ และแม้ว่ามันจะนานเท่าไร แต่วันสุดท้ายเราจะเดินไปพร้อมกัน